เวลามาเป๊ะ
ถอนหญ้า แล้วในนี้รถอันอันฉันนั่นรถหรือยังวะ
รถใหม่เลย รถใหม่ไปเลย
ฉันนั่งถอนหญ้าในกระถางนี่แหละนั่งเธอ
เอาพายเรือลูกพายเรือ
ถอน ฉันจะ เมื่อรถมึงขวางออกมา
พายเรือประยุทธ์ประยุทธ์
<laughs> อย่าเลย
นี่คือไม้พายเรา
มันไม่ใช่เรือไปเรือแนวแนวแนวจับหน้าที่เลยเลยคนเดียว
ไม่ได้
เลื่อยแปลงพ้นอยู่มันเลื่อยนู่นที่ว่าเลย เลื่อยเดี๋ยวที่เขาขายเขาในตลาด
เอา
โอ้โนมันเล่นอะไร
ตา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 
ท่าคาถา
ฮะ
มันเล่นเหี้ยอะไรก็เดียว
เป็นว่าเพลิงอะ
<laughs> อย่าบ้าไอ้นักเลง
ต้นตกลงมา
โอ้โนนี่ไข่ใครตั้งไว้
ใส่เขาเลย ไม่เอาก็ออก
มันไม่ใช่แบบนี้แล้วเขาต้องไปตำให้ละเอียด
ใครใครอ่ะ
เออตำให้ละเอียดแล้วเอามาโรยมันเป็นโปรตีนเยอะแยะมากเลย อันนี้เอาไปทำใหม่
นั่นใส่ในว่าน้ำจระเข้ก่อน
อันนี้เอาไปทำใหม่ทำใส่ถุงแล้วทุบทุบทุบมัน
โปรตีน
อืม
หมดโปรแล้วก็มีเจอตีน
ไม่ได้ยินนานแล้วที่รถโรงพยาบาลมาทันที <laughs> ไม่หลับไม่หลับตายายนี่เหรอ <laughs> นางเงียบอยู่นะ นางเงียบอยู่นะ
จากเมืองเนื้อสู่เมืองใต้
จากเมืองเหนือมาสู่เมืองใต้อยู่ยำไป ก็เลยพูดหยาบ
พูดไม่หยาบ บลำบเหลือ ไม่ใช่ภูเขา
ทุกหลอดน้ำอันอันสั้นละ
เร็ว ไง
ขวดเบียร์เยอะๆแบบนี้ไม่ได้หมายความว่ากูจะแดกนะ เอามาใช้ปากกัด เล่นลีลาน้ำ
อืม
มันได้ไปทั่วๆลีลาน้ำโอ้โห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  ยา ออกไปไม่ถึงว่ะตรงนั้นมันมีนู่นด้วย ต้นถั่วงอก มันฉีกอย่างนี้ ฉีกแล้วก็หวั่นไปหวั่นมาหวั่นไปหวั่นมา ดอกอัญชันสวยเนี่ยดูมันพันกันนะนะ อืมสวยงาม ดอกอัญชันอันแห่งยิ่งใหญ่ เนี่ยไหม เอ้ย ใครชอบกดติดตามด้วยนะ ทำเพื่อส่วนรวม